ก็อยู่ในพื้นที่นะครับที่มีเหตุ
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ตึกถล่มนะครับของอาคารที่กำลังก่อสร้างอยู่ของสตง.
ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
นะก็ร่วมติดตามสถานการณ์มาหลายๆชั่วโมง
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
นะเพื่อรออัปเดตสถานการณ์ว่าเผื่อหน้างานเนี่ย
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
มีอะไรที่ทางสสสกในพื้นที่จะช่วย เหลือได้นะครับช่วย
ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
support ได้ ยังไงเบื้องต้นเนี่ยผมทราบมาว่าประมาณ 5:30 นที่ผ่านมามีการประชุมร่วมกันระหว่างหน่วยงาน
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
นะครับซึ่งก็มีส่วนของสำนักงานเขตที่เกี่ยวข้องด้วยครับเดี๋ยวอาจจะให้ทางสกมาได้รายงานสถานการณ์เบื้องต้นก่อน
ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุงโรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
ก็ สถานการณ์เบื้องต้นตอนนี้ก็มีพบผู้เสียชีวิตตามที่สำนักข่าวรายงานไปนะครับก็
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
ส่วนของสำนักงานเขตจตุจักรก็มีการตั้งเป็นกองอำนวยการร่วมเพื่อเข้ามาสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่มแล้วก็ ประสานเรื่องไฟส่องสว่างรวมถึง
ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
รถห้องน้ำนะครับก็ประสานมาแล้ว แต่รถห้องน้ำของเราเนี่ยเนื่องจากตอนนี้การจราจรค่อนข้างจะติดขัด
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ทำให้รถห้องน้ำของเรายังเดินทางมาไม่ถึงครับประมาณนี้ครับ
ก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
ก็เป็นสิ่งที่พวกเราช่วยประสานงาน
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมา
นะครับแล้วก็จริงๆตอนนี้ก็เราติดตามสถานการณ์ด้วยความเป็นห่วง
หลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
นะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังมีบางส่วนที่อาจจะยังขาดอย่างเช่นเรื่องของเครื่องดื่มนะครับหรือว่าสิ่งที่สนับสนุนเรื่องของอาหาร
ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุงโรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
นะครับหน้างานซึ่งตอนนี้ทางแบงก์เองก็มีเตรียมมา support จริงๆมาถึงหน้างานแล้วด้วยบางส่วน
ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
ส่งไปแล้วส่งไปเรียบร้อยแล้วครับประมาณน้ำเปล่าประมาณสัก
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
2,000 ขวดได้นะครับแล้วก็ น่าจะมีเรื่องของสสชัยพลก็ส่งไปเพิ่มเติม
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
อีกนะครับแล้วกำลังหาพวกน้ำ แข็งต่างๆส่งเพิ่มเติม
ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุงโรงพยาบาล
ครับ
รถขนของผมกำลังมาส่งอยู่กำลังฝ่ารถติดเข้ามาอยู่ก็ช่วงนี้ก็
หลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมา
การจราจรนี่อัมพาตมากทั้งเมืองนะครับก็
หลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
เอาจริงๆก็เป็นห่วงทุกคนนะครับที่
ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
อาศัยงานภาครัฐเร็วๆว่าอะไร
โรงพยาบาล อพยพผู้ป่วย
ว่าเมื่อไหร่ที่จะปลอดภัยในการที่เราจะได้กลับเข้าไปอยู่ในที่พักอาศัยของเรานะครับระหว่างนี้ก็
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ขอให้เดินทางกลับบ้านกันดีๆนะครับส่วนเรื่องตรงนี้เดี๋ยวเราจะช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกัน support เจ้าหน้าที่กันต่อ
ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
เหมือนกันก็วันนี้นะคะไปพื้นที่หน้างานจริงๆนะคะที่ประชาราษฎร์สายหนึ่งเพราะว่า ได้รับเหตุแจ้งมาว่ามีเครนนะคะถล่มนะคะแล้วก็พาดไปยังอพาร์ตเมนต์ของช
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ประพันธ์พอร์ตนะคะทำให้ มี เจ้าหน้าที่เนี่ยที่บังคับเครนเนี่ย
ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
เสียชีวิตนะคะแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 รายเนี่ยแล้วก็เข้าส่งที่โรงพยาบาลบางโพเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเรื่องส่วนความเสียหายเนี่ยการก็ประสาน
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ในเขตพื้นที่นะคะแล้วก็ประสานกับผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ย
ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปบ้างนะคะวันนี้ก็
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ขอส่งความห่วงใยให้กับพี่น้องทุกคนนะคะแล้วก็ ชาวคอนโดทุกคนนะคะที่มีความกังวลว่า
ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
จะอยากให้
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
สังเกตดูดีๆว่าตรงไหนที่มี
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ที่รอยร้าวหรืออะไรเงี้ยก็ มาประสานกันนะคะหวังว่า
ดึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
เราจะผ่านพ้นในสถานการณ์นี้ไปได้อย่างโดยไวนะคะ
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่ง ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรง
ก็จริงๆยังมีอีกหลายๆอาคารที่เราเห็นนะครับว่ามีการแจ้งเข้ามาว่าตัวอาคารมีรอยร้าวบ้างอะไรบ้าง
ตึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชน
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
นะว่าเราจะสามารถกลับเข้ามาใช้ชีวิตอย่างปกติได้เมื่อไหร่ นะครับ สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งณตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องเป็นทางกรุงเทพมหานครนะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ตึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
ออกมาให้ความเชื่อมั่น
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
นะครับต่อประชาชนว่าแต่ละตึกเข้าไปสำรวจแล้วเนี่ยดูเรื่องของ safety factor นะว่ามีความปลอดภัยเพียงพอไหม
ตึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
รอยร้าวที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการรอยร้าวแค่เป็นเรื่องของผนังเฉยๆไม่ได้เกี่ยวกับโครงสร้าง
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยประชาชนก็จะได้มีความเชื่อมั่นมากขึ้นครับนะครับตอนนี้เนี่ยหลายๆคนกลายเป็นว่าต้อง
ตึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
ไม่กล้ากลับเข้าไปในคอนโดของตัวเอง
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
ทางกรุงเทพมหานครก็มีทางผู้ว่าก็มีการตั้งนะครับอยู่ที่สวนสาธารณะจุดต่างๆใช่ไหมครับอันนี้
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนตึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลาง
เดี๋ยวให้มาลอง
ว่า
กรุงโรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
สาธารณะก็ วันนี้เห็นทางผู้ว่าบอกว่าจะเปิดสวนสาธารณะให้กับพี่น้องประชาชน
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ได้เข้าไปพักนะครับ ก็ประมาณนี้ก็จริงๆเราก็
ตึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุงโรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
จริงๆผมว่าการเปิดสวนสาธารณะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องขนาดนั้นนะจริงๆมันก็ต้องเป็นการให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนเนื่องจาก
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนตึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องของ
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
ความ ช่วยเหลือต่างๆนะครับที่ยังไงเราต้องดูแลเรื่องของการกู้ภัยเฉพาะหน้านะครับแล้วก็ให้ความเชื่อมั่น
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน ตึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
การสื่อสารที่ชัดเจนเป็นไปในทางเดียวกันก็เป็นสิ่งสำคัญ
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
นะครับในส่วนของระบบแจ้งเตือนภัยต่างๆที่ประชาชนได้เรียกร้องมาก่อนหน้านี้นานแล้วเนี่ย
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ผมคิดว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้ต่อไปครับแต่สถานการณ์ตอนนี้คือทำให้ประชาชนเนี่ย
ตึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
ร่วม
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนตึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
ทุกข์ร่วมสุขไปกับพวกเขานะครับแล้วก็ช่วยกันแก้ไขสถานการณ์ในเบื้องต้น ครับก็สำหรับ
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ยังไงก็เดี๋ยวยังไงเราจะติดตามสถานการณ์ต่อนะครับแล้วก็เหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ย
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ก็เกิดขึ้นหลายพื้นที่
ตึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง
ทั้งประเทศ ครับเดี๋ยวเราจะให้ตัวแทนนะครับของพรรคประชาชนเนี่ย
โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
ลงพื้นที่ทั่วทั้งประเทศเพื่อที่จะสำรวจในส่วนของสถานการณ์และก็ความเสียหายต่างๆและเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลเดี๋ยวยังไงก็จะส่งต่อไปให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน ตึกกำลังก่อสร้างพังถล่มกลางกรุง โรงพยาบาลหลายแห่งเร่งอพยพผู้ป่วย
ครับ
ไทยระทึกแผ่นดินไหวเขย่าเมียนมาหลายจังหวัด